สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนเช่นเคยเนาะเหมือนที่แอมบอกลูกค้าของแอมทุกท่านนะคะ ในทุกๆคลิปว่าให้เข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องทาง YouTube ของแอมออโต้โปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แอมจะเอารถรีวิวสวยๆนะคะมา ไว้ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนาะเป็นรถยนต์ของ Ford นะคะ รุ่น XLT เป็นรุ่นที่สุดฮอตยอดฮิตในตอนนี้มาก ๆ เลยนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เนาะแล้วก็มีหลายเฉดสีให้ลูกค้าเลือกตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดแต่งนะคะมีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นคันนี้เนาะลูกค้าเลือกชุดแต่งที่เป็นสไตล์ของหน้าเหล็ก HAMER นะคะ ชุดกันชนท้ายเหล็ก แล้วก็ roll bar หลังเหล็กของ HAMER ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่จองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ เราจะบอกลูกค้าในทุกๆคลิปเช่นกันนะคะว่าเรามีการอัปเดตในการแต่งให้ลูกค้าทุกๆชิ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ผ่านช่องทางของ LINE ด้วยว่าเรามีบริการดีๆ ทางด้านการส่งมอบรถ แล้วก็บริการดีๆ ทางด้านการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งที่ลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกสรรมามีอะไรที่ตรงใจลูกค้าที่กำลังติดตามช่องทางของ YouTube แอมอยู่ท่านอื่นๆบ้างนะคะ อย่างเช่นชิ้นแรกนะคะที่แอมเกริ่นในเบื้องต้นนะคะ นั่นก็คือตัวกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ อันนี้จะเห็นว่า กันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ จะมีโลโก้แดงชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ห่วงแดงเป็นห่วงโอเมก้าสีแดง อันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของไฟตัดหมอก อันนี้ยังใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมด้วยนะคะสำหรับตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่เนาะแล้วก็รวมถึงป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยเนาะแล้วก็รวมถึงนะคะ กระจังหน้า FORD Ford นะคะ อันนี้เราทำการเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะคะ ตัว Ford ภาษาอังกฤษตัวนี้ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาสีดำล้วนหรือว่าจะเอาฟอนต์ภาษาอังกฤษสีอะไรที่ลูกค้าต้องการนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกฟอนต์ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึง accessory เล็กๆ น้อยๆนะคะ ในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะคะ อันนี้เราทำการใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึง สกรูปฝากระโปรงนะคะ อันนี้เราก็มีให้ลูกค้าเลือก 3 แบบนะคะ เป็นสกรูปทรงฟิตนะคะ จะเป็นทรงเต็มบานเหมือน คันนี้นะคะทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าสีแดงสีขาวตัดสีดำ ด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยตัว wrap ตัวนี้นะคะ ที่ทำเป็นสีขาวให้ลูกค้าด้วยนะคะ เสร็จจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างเนาะ ค่ะเดี๋ยวมาชมในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ อย่างที่แอมเกริ่นในเบื้องต้นนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ใช้ชุดแต่งที่เป็น HAMER ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ roll bar เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เราใส่เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ อันนี้แจ้งลูกค้าเหมือนทุกๆคลิปนะคะ ว่าซุ้มล้อเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบมีหมุดสแตนเลสอันนี้นะคะ ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะเพื่อให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่รับเข้ากับตัวชุดยางที่ลูกค้าเลือกอย่างลงตัวมากนะคะ เป็นยางขอบ 18 เป็นของ Hankook Dynapro AT2 นะคะ จับคู่มาพร้อมกับล้อลาย Marvel นะคะ เป็นล้อของ Marvel เนาะที่เรียกว่าเป็นโทนของดำล้วนด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวอ c เซสซอรี่นะคะที่เสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบโลโก้นะคะ ตัว ฟิล์มตัวกันสาดตัวราวหลังคานะคะ อันนี้เราทำการเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงเบ้ากันรอยมือเปิดด้วยนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนาะที่อยากจะนำเสนอนะคะ นั่นก็คือตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก อันนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 50 ลายเลยนะคะ หรือลูกค้ามีลายในดวงใจนะคะ อยากจะให้เราติดตั้งให้ก็ส่งแบบมาส่งไฟล์มานะคะ เราก็ จะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตั้งตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สำหรับฟิล์มนะคะ บอกอีกสักนิดนึงเนาะว่าเราทำการติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์หนาบางได้ เลือกยี่ห้อได้นะคะ ว่าจะเอายี่ห้ออะไรเปอร์เซ็นต์หนาบางเท่าไหร่ นั่นเองนะคะสำหรับ โซนของด้านท้ายนะคะ อย่างที่แอมเกริ่นในต้นคลิปนะคะ ว่าลูกค้าทำการใส่เป็น roll bar หลังเหล็กของ HAMER นะคะ มีโลโก้ของเขาชัดเจนนะคะ เป็นยี่ห้อของ HAMER 100% นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ roll bar หลังเหล็กของ HAMER เลยนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตัว roll bar หลังเนาะลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอายี่ห้ออะไรนะคะ หรือมี roll bar แบบไหนนะคะ ส่งแบบมาให้เราเดี๋ยวเราก็จะหา ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ ว่าเรามี รุ่นไหนที่อยากจะนำเสนอให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับในโซนของด้านท้ายนะคะ ค่ะชมความหล่อด้านหน้าด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อในกันในโซนของด้านหลังนะคะ อยากจะบอกลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลเนาะไม่ต้องกังวลเรื่องการบริการด้านการส่งมอบรถนะคะ เรามีบริการดีๆให้ลูกค้าถึงพื้นที่เลยด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการบริการด้านการไฟแนนซ์ด้วยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันในโซนของด้านท้ายบ้างนะคะสำหรับชิ้นใหญ่ชิ้นเอกๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวกันชนท้ายเหล็ก อันนี้นะคะที่ลูกค้าให้เราติดตั้งให้เนาะจะเป็นกันชนท้ายเหล็กที่เรียกว่าโอบด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ จะกันแรงปะทะได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็จะทนแรงเฉี่ยวชนของด้านข้างได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จเลยนะคะ มีไฟ2ป้ายทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟถอยนะคะอยู่ตรงด้านท้ายของตัว กันชนท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงตำแหน่งเซ็นเซอร์ท้ายไว้ 4 ตำแหน่งเช่นเดิมนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ปกติจะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้คู่ตัวรถของเขาด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำการใส่เพิ่มเข้าไปในตัวของกันชนท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึง ตัว ดาบหลังนะคะที่มาพร้อมกับตัวเบ้ากันรอยนะคะ อันนี้ใส่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวดาบท้ายแล้วก็ตัวเบ้ากันรอยในรุ่นที่เราเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าเข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูคลิปต่างๆ สไตล์การแต่งรถต่างๆของแอมได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ XLT นะคะ สไตล์การแต่งแบบ wide body เนาะแล้วก็หน้าเหล็กเหมือนรถคันนี้นั่นเองนะคะ หรือจะเป็นกระบะแคบยกสูงนะคะ ที่เรียกว่ามีหลายสไตล์ในการ ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ ลูกค้าก็เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันเอาไว้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือก ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะแอมขออนุญาตนะคะ ลาลูกค้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดติดตามไว้นะคะว่าจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ